I just want you to love me. I just want you to hold me. I just want you to love me. I love it when you call me baby, baby.
สวัสดีค่ะกันกัญญาดานะคะ ก็วันนี้นะคะเลือกเข้ามาใช้บริการที่ร้าน wewigs ของเรานะคะ เพราะว่าอยากที่จะลองเปลี่ยนลุคค่ะ เปลี่ยนสีผม แต่ว่าไม่อยากที่จะเข้าร้านทำผมนะคะ เพราะว่ากลัวสภาพเส้นผมของเราเนี่ยพังไปมากกว่าเดิมค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาใช้บริการในร้าน wewigs เพื่อเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ
Just want you to love me. Love me, love me. I love it when you call me. I love it when you call me.
โอ้รู้สึกชอบเส้นผมที่นี่มากเลยเพราะว่าเบาสบายมากใส่แล้วก็เหมือนไม่ได้ใส่แล้วก็สี warm tone เป็นสีที่หนูอยากทำค่ะแต่ว่าไม่อยากผมเสียก็เลยเลือกที่จะมาลองใส่เส้นผมที่นี่ค่ะรู้สึกว่าดีมากแล้วก็เข้ากับหน้าตัวเองด้วยค่ะ
Baby, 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 baby,